นะครับ ขนาดกว้าง สามสิบ เซน ยาว หกสิบสี่ เซนนะครับ อันนี้ด้านในจะมี แผ่นกระจายความร้อน แผ่นไม่ใช่ฮะแผ่นหัวเตาเนี่ยอินฟราเรดเนี่ย ทั้งหมดสองข้างนะครับ ข้างหนึ่งก็ชุดละสี่แผ่นอ่าอันนี้ขนาดยาวขนาดใหญ่ดูนะครับ ก็ตอบโจทย์สำหรับ ครับก็ รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นตะแกรงใหญ่นะครับ มาดูส่วนประกอบนะครับ มีตะแกรงปิ้งนะครับสามสิบกว้างสามสิบเซนยาวหกสิบสี่เซนนะครับเป็นตะแกรงปิ้งนะครับ เป็นสแตนเลสอ่าแล้วก็ที่ครอบสแตนเลสนะครับเวลาล้างก็ยกอย่างนี้เลยนะครับ ตอน สินค้าถ้าเกิดเราส่งจาก เราไปนะครับบางครั้งจะมี โฟมอัดตรงนี้นะครับก่อนใช้คุณลูกค้าต้องดึงออกนะครับ เขากันกระแทกนะครับ ต้องดึงออกนะครับต้องดึงออก ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ ก็จุดไปแล้วมันจะละลายนะแต่นี้ก็มาถาดสแตนเลสนะครับ ถาดรองน้ำมันรองน้ำเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสก่อนใช้ก็แนะนำนะครับ ถ้าปิ้ง พวกแห้งๆก็ใส่น้ำสักครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อว่า เวลา น้ำหวานอะไรเนี่ยหยดลงไปเนี่ยจะได้ล้างง่ายๆหลังการใช้เป็นระบบจุดอัตโนมัตินะครับ สองหัวซ้ายขวานะครับเวลาเหตุที่ว่า ทำไมไร้ควัน เพราะว่าแผงอยู่ด้านข้างพออยู่ด้านข้างเนี่ยเวลาปิ้งสังเกตนะครับ แผ่นสแตนเลสตรงนี้จะเลยมาให้น้ำมันเนี่ยลงมาอยู่ตรง กลางหรือให้เลยแผงออกมาก็เลยไม่มีควันนะครับเนี่ยครับหลักการง่ายๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู การใช้งาน ย้ำนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้เป็นเตาแก๊ส แรงดันต่ำนะครับเหมือนเตาบ้านทั่วๆไปนะครับห้ามใช้หัวเร่งแม่ค้าก็คือตัวนี้ ห้ามใช้แบบนี้เด็ดขาดนะครับ ห้ามใช้แบบนี้ที่มีกางเขนข้างบนอย่างเงี้ยห้ามใช้เพราะใช้แล้วเดี๋ยวจะระเบิดเพราะว่ามันแรงดันมากเกินไปนะครับให้ใช้หัวแก๊สแรงดันต่ำแบบนี้ครับที่ไม่มีกางเขนข้างบนนะครับขอย้ำนะครับเพราะลูกค้าบางทีบอกว่ามีแล้วมีแล้วปรากฏว่าไปมีรุ่นหัวเร่งนะครับซึ่งพอจุดปุ๊บมันก็จะระเบิดใส่หน้าเอานะครับเตาไม่เสียแล้วครับแต่จะระเบิดนะครับ ตอนนี้เราจะมาทดสอบไฟนะครับ เปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วอันนี้ระบบป้องกันแก๊สรั่วนะครับอันนี้ ของไฮแก๊สนะครับสั่งซื้อได้ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ครับ เป็นทองเหลืองเลยนะครับตัดแก๊สสนิทเลยตัวนี้นะครับ เลย นะครับติดเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็วางตะแกรงไปนะครับก็วางตะแกรงตัวนี้ได้เลยนะครับวางตะแกรงตัวนี้นะครับ อ่าทีนี้ ตัวนี้แรงสุดนะครับถ้าเบาก็เบาลงล่างนะฮะหรือจะขึ้นบนก็เบาได้เหมือนกันอันนี้ขึ้นบนเบาจนดับเลยนะครับนี่แหละครับ เวลาทำความสะอาดนะครับก็ทำความสะอาดง่ายนะครับเพียงแต่ยกตัวนี้ออกนะครับ ยกตัวนี้ออกไปทำความสะอาดแล้วก็ ตะแกรงตัวนี้แนะนำอย่าเอาน้ำฉีด นะครับอย่าเอาน้ำฉีดเดี๋ยวอายุการใช้งานจะน้อยลงไปนะครับก็คุณลูกค้าชมคลิปแล้วนะครับ สนใจเตาแก๊สปิ้งย่างไร้ควันนะครับ ขนาดตะแกรงสามสิบ คูณหกสิบสี่เซน นะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยครับทางร้านตลาดไทยแก๊สนะครับร้านเราก็รับซ่อมเตาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นซื้อจากเราเนี่ยมีปัญหาเนี่ยเราก็เคลมให้เราจะดูแลให้ได้ว่องไวทันใจนะครับโทรเข้ามาก็จะเจอผมเนี่ยแหละครับเป็นคนรับสายนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับสวัสดีครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ